สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกๆท่านเนาะ เอาละมื้อนี้นะพี่น้องเฮาก็สิมาเว้ากันเรื่องพระเครื่องเนาะ พระเครื่องนะพี่น้อง หลายๆคนก็มีการเก็บสะสมเนาะบางคนนี่เก็บสะสมเพื่ออนาคตเนาะ พระเครื่องนี่ ก็มีอยู่หลายๆรุ่นคือกันที่ มีราคาที่สูง นะพี่น้อง หลายๆรุ่นก็บอกว่าเป็นของแท้ เนาะอีกหลายๆรุ่นก็บอกว่าเฮ้ยของปลอมก็บ่ฮู้คือกันว่าอันใดของแท้ของปลอมเนาะพี่น้อง ซึ่งพระเครื่องเนี่ย ถึงแม้ว่า พระเครื่องนี่สิมี ราคาที่สูง สิมีของแท้ของเทียมนะพี่น้อง ราคาร้อยล้านพันล้าน ก็บ่มีประโยชน์ ถ้าคนถือบ่มีศรัทธา นะพี่น้อง คันคนถือบ่มีศรัทธา สิถือพระเครื่องร้อยล้านพันล้านก็บ่ได้มีประโยชน์อิหยัง เนาะ สิถือของแท้ของเทียมก็บ่มีประโยชน์อิหยัง เนาะทุกอย่างมันอยู่ที่ใจนะพี่น้อง ทุกอย่างอยู่ที่ใจ คนเฮา มีอิหยังก็ตาม เนาะ ขอให้มีศรัทธา ศรัทธาในสิ่งที่เฮามี ศรัทธาในสิ่งที่เฮายึดถือ นะครับพี่น้อง ขอให้มีศรัทธาปาฏิหาริย์มันสิเกิดกับพี่ๆน้องๆนะครับ ถ้าเฮาบ่มีศรัทธาสิถือราคาแพงปานใดมันก็บ่มีประโยชน์ นะครับ ยกตัวอย่าง นะพี่น้องยกตัวอย่างหลายๆคนเอ๊ะ เป็นหยัง บางคนนี่ซื้อหวยเป็นหยังคือถูกแท้ แต่คนอีกหลายๆคนซื้อหวยเป็นหยังคือบ่ถูก เนาะ มันขึ้นอยู่กับบารมีของแต่ละคนเนาะพี่น้อง มันขึ้นอยู่กับ บุญกรรมเนาะเขาเรียกว่าบุญกรรมนั่นแหละเนาะพี่น้อง บุญ ที่เฮาสร้างทำมากรรมที่เฮาสร้างทำมาเนาะพี่น้อง บารมีที่เฮาเฮ็ดมา ครูบาอาจารย์เพิ่นสั่งเพิ่นสอนไว้ว่าการสร้างบารมี เป็นสิ่งที่ดีเนาะก็คือการให้ทานนั่นเองนะพี่น้อง การให้ทานให้ได้จังใด ก็คือลักษณะ การให้เนาะให้ของอยู่ของกินให้คนที่ด้อยกว่า ให้คนที่ ขาด เนาะพี่น้องให้คนที่บ่มีอยู่บ่มีกินให้คนที่เขาบ่มี เนาะพี่น้อง การให้นั่นเอง เนาะให้โดยที่บ่หวังสิ่งตอบแทนอีหยังมันสิสร้างบารมีให้กับเฮา เนาะ การเข้าวัดเข้าว่ามันดีบ่มันก็ดีคือกัน แต่สมัยนี้นะพี่น้อง พี่น้องก็คงสิเห็น หลายๆ พื้นที่หลายๆสถานที่เนาะที่ คู่มือนี่ วัดว่าอารามนี่แทบสิอาศัยหยังบ่ได้เลยเด้พี่น้อง หมดเวลานี่พี่น้องนี่สิเข้าไปในวัดนี่บ่ได้เลยเด้ คู่มื้อนี่เนาะ นอกจากจะเป็นวัดที่อยู่ต่างจังหวัดเสียมากกว่านะพี่น้อง คู่มื้อนี่เป็นเหมือนกับวัดเชิงพาณิชย์ <laughs> เนาะพี่น้อง บ่แม่นดูถูกเนาะ ประเทศไทยเฮานี่มันเปลี่ยนแปลงไปหลายนะครับ เปลี่ยนแปลงไปหลายมากเลยทีเดียว อย่าไปคิดว่าเจ้าสิอาศัยวัดเป็นที่หลับนอน เป็นที่พึ่งพาอาศัย ที่อยู่ที่กิน คู่มื้อนี่ยากเด้ เจ้าเข้าไปแบบบ่ฮู้อีโหน่อีเหน่นี่ ถืกไล่ออกจากวัดง่ายๆ เลยเนาะพี่น้อง ดังนั้นนะพี่น้องเนาะ ดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแต่ละคนเนาะ พินิจพิจารณาเอา สิ่งใดที่มันถูก สิ่งใดที่มันควรเนาะพี่น้อง คือกันนะครับ การถือพระ การถือสิ่งที่เฮายึดเหนี่ยวจิตใจต่างๆ คือกันนะครับเนาะ ขอให้มีศรัทธา ปาฏิหาริย์มันสิเกิดกับทุกๆ คนนะครับ บ่จำเป็นว่าพระองค์นี้สิมีราคาร้อยล้านพันล้าน สิเป็นของแท้หรือของเทียม มันอยู่ที่ใจนะพี่น้อง เอาล่ะครับ ฝากไว้เป็นแง่คิดเนาะ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง สวัสดีครับ